พี่พี่เติมเติมไหมพี่ใน
เอ้ยขอเติมหน่อย
ใจร่มๆพี่
เอ้ยจะได้อารมณ์ดีๆด้วยนะ
เออหัวเราะคิกคักคิกคักคิกคักอะ
อารมณ์ดีๆนะพี่
ที่คาคุยอะไอสัตว์
อุ้ย
เฮ้ยเอาให้เขาเติมเนี่ยเขาร้อน
พี่
ไอ้มึงขำขำหาพ่อมึงเหรอ
ปัดเลย
พี่พี่ เอฟ สาม พี่ E โหมดพี่
เออ
ไม่มึงขำหาพ่อมึงเหรอ ไอสัตว์แล้วมึงเงียบทำเหี้ยอะไร
อะไรรอเล่นครับพี่พี่รออะไรเนี่ยพี่ทำอะไรเนี่ย
ฮะ
คือคือพี่
เนี่ย
กูรอด่าพ่อมึงอยู่นี่ไงไม่กูรอด่าพ่อมึงอยู่นี่ไง
ต้องให้เอาพี่ต้องให้ด่าผมด่าส่วนรอ
มามา
ไม่ไม่ไม่กูรอ
พี่เติมไหมอะ
แค่ขำขับ
ด่าพ่อมึงอยู่นี่
ใครเขาไปบอกว่ามึงเป็นศัตรูกูไอ้เหี้ยกูไอ้เหี้ยเจี้ย กูไม่รู้นะเว้ยว่ามึงแม่งจะคิดยังไงอะไอ้เหี้ยแต่มึงแม่งแพ้แล้วมึงแม่งไม่ยอมรับความจริงไอ้เหี้ย กูไม่มีเวลามาเล่นกับมึงแล้ว แค่ออกมาถือไมค์แล้วแม่งก็พูดกันไปเรื่อยช่องเป็นนกแก้วให้นั่นมันแจ้วหรือว่าเจ้ประชาธิปไตยเป็นไม้ประเทศแม่งก็เมื่อรังแกแต่ปลาบูทองเห็นกูเป็นอ้ายหรือว่าเอื้อยเอาอะไรกับเมืองหลวงที่ถนนยังเป็นหลุมใครเขาบอกเจริญกูว่ายังห่างกันเป็นขุมฝากบอกเจ้าของประเทศที่ผ่านเงินไปเป็นถุงภาษีพวกกูแม่งเยอะเกินที่ใช้เพลินเอาไปหมุนเลือกเกิดไม่ได้ติดตรวนกันเป็นโซ่พูดก็ติดคุกเพราะก้มหัวกลายเป็นโง่มีรถถังไว้ยึดอำนาจแล้วก็เก๊กถ้าเป็นโก้เหมือนได้เคอของเล่นถ้าเป็นอวดถ้าเป็นโอ้ใครใครก็รู้ประเทศกูไม่โคตรเฟี้ยวประเทศที่เอาเงินให้เจ้าส่งให้โชคเคี้ยวประวัติศาสตร์ไม่บอกเหตุบอกผลเอาแต่เลี้ยวความจริงพูดไม่ตรงไปยืนอมกันแต่เจียวเอาไหนมีใครให้มากกว่านี้อีกมึงควรเก็บเงินให้พอแล้วก็ลีหลีกออกไปสู่โลกกว้างแล้วบินไปชี้ปีกดีกว่ากบฏนั่งเทียนกับยาที่พีดีดประเทศไทยมีใครให้มากกว่านี้อีกอนาคตกูไม่ยอมให้คนพวกนี้ขีดสถานการณ์รอบทิศที่มันบี้บีบถ้าวันหนึ่งหลังชนฝากก็พบขยี้ฉีกใครให้มากกว่านี้อีกดูดผลประโยชน์เหมือนดูดเลือดภายในอกยิ่งกว่ากระรือนอนมักชอกชอนไปในศพไม่มีใครเขาอยากตกเป็นเบี้ยภายในบทพอเอาอำนาจไปใส่มือไม่กลายเป็นเหี้ยกันไปหมดเหมือนกันไปหมดผลประโยชน์ลูกเดียวนอกจากคนในคอกแล้วอยากให้บอกให้พูดเชียวไม่ว่ารวยหรือจนจะอ้วนผอมหรือซูบเซียวกินข้าวตอนตายก็ล้วนแต่เชิญด้วยทูบเดียวจนเห็นคนตายบนถนนเลือดเขากระจายบนถนนเพื่อนพี่น้องทั้งตำรวจทั้งทนายหยิบปืนยิงกันประปายกรีดร้องวุ่นวายบนถนนไม่มีข้อแม้ถ้าอยากขึ้นไปบนยอดไม่รู้จักแพ้ถ้าอยากอยู่ไปจนรอดช่วยไม่ได้ถ้าโดนดับไฟไปจนหมดก็ใช้ชีวิตตามระบบแต่งงานและก็เย็ดไปจนคลอดฮะ Real flow motherfucker ไอ้เหี้ยมึงยอมเสียเวลาสี่ปีเพื่อเป็นรัฐบุรุษไอ้สัตว์มึงไม่ยอมแต่มึงยอมเสียเวลาสี่ปีเพื่อให้นามสกุลของมึงแม่งถูกพูดไปจนถึงวันตายเลยไอ้
ครบละ
ครับ
สัตว์
โอเคไหมพี่
โง่ชิบหายเลยเหี้ย
เอ่อโอนมาก่อนโอนมาก่อนครึ่งแรก
โอนทีเดียวครับพี่
โอเค กูจะรอดู
โอเคเซิร์ฟไหนครับพี่